เคฮะเรามาต่อกันเลยนะฮะกับคลิปที่แล้วนะฮะอันนี้ตอนที่สองนะ ก็คือว่า คือตอนเนี้ย ธนูเนี่ยมันผมก็จะรู้ข้อดีข้อเสียคือมันต้องง้างสุดนะฮะมันถึงจะตายนะฮะ คือ มันก็ค่อนข้างที่จะเล่นยาก นิดนึงนะฮะ ก็แต่ว่าแต่ว่าเล่นเล่นสนุกนะคือมันก็ถ้าแต่ถ้าเล่นได้คือโหดเลยอะนะ เนี่ยถ้าเล่นได้คือมันโหดเลยฮะเพราะว่า โอ้ยโอ้ยโหกี่ตัววะเนี่ย นี่ไงไปละ ไม่อยู่ละ บุ้ม ตาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะไม่ค่อยได้คิวนะฮะแต่เป็น assist แทนนะฮะก็คือถ้าใครอยากเล่นบู๊บู๊สนุกสนุกไม่สนสกอร์ก็ เล่นได้ฮะอาวุธชิ้นนี้คือสนุกแน่นอนครับเนี่ยระยะไกลก็ปุ๊บ ไม่โดนอันนี้ไม่โดนฮะ พลาดพลาดพลาด เรามาดู ตอนนี้เป้าหมายของเราแต้มเขานำไปที่เก้าแต้มนะเราต้องต้องทำภารกิจยึด ยึดเป้าหมายกันบ้างละ ดูก่อน เช็คหลังให้เคลียร์ หลังเคลียร์แล้ว ไม่โดน เอานี่ก่อนแล้วกัน ไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง ไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง เข้าหัว โอเคเรายึดเรามายึดแล้ว เพื่อนเราไม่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 ช่วยยึดนะไม่ค่อยยึดกันนะก็เลย แต่ไม่ค่อยเดิน อันนี้น่าจะตายนะเดี๋ยวผมดูก่อน อ่ะเอาชัวร์เลยแล้วกันสองเม็ด แปดสิบหกนี่คือ เฮ้ย เฮ้ยโดนยิงหลังโอ้โห แล้วแล้วแต้มอย่างห่างครับตอนนี้แต้มแต้มทีมคือแบบว่า ฝั่งเขานี่ นี่ไง ไม่โดนนะฮะเราต้องรีบไปละ เราต้องรีบไปละเพราะว่า แต้มแต้มทีมเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้ เขาจะดักเรายังไง ต้องดูฮะเขาจะดักเราไง เขาอยู่นู่น ไม่โดน ใจเย็นเพื่อนได้หนึ่งตัว เฮ้ยมันยังไม่ตายเนี่ยนะคือข้อเสียอีกข้อนึงก็คือเขาจะไม่ตายทันทีนะฮะคือเขาจะมายิงเราได้นะฮะ เราก็ต้องเล่นดีๆหน่อย แต่ถามว่าเล่นสนุกไหมสำหรับผมนะผมผมชอบไง ชอบก็เลยบอกว่ามันสนุก สำหรับบางคนแบบอาจจะแบบไม่สนุกก็ได้นะครับเพราะว่ามัน แบบความถนัดใครความถนัดมันนะเพราะว่าความชอบใครความชอบมัน บางคนแบบ จับแล้วแบบโอ้โหอาจจะแบบเอียนเลยก็ได้นะธนู แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ ยิงก่อนแล้วเฮ้ยนี่ไง ปุ๊บเม็ดเดียวพอไหนดูซิผลงาน ตุ้มนะฮะ อันนี้เพื่อนโทษที ย้ายจุดอีกละ ระยะไกล ระยะไกลไม่โดนโถเอ้ยเอ้าเฮ้ยมันยิงทะลุเสาได้ไงวะ ก็ดูเป็นสนุกสนุกไปนะฮะ อาจจะแพ้นะฮะตอนนี้ มาดูความสนุกกันดีกว่า ฮึบ ไม่โดนเฉย อ่ะโดนละ อ่า สองตัวแน่นอนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราดูตัวอื่นเลย นะ ข้อดีก็คือเรายิงแปะสองตัวเนี่ย คือเราดูทางอื่นเลยนะฮะ คือยังไงเขาตายแน่นอนละ เราเช็คมุมอื่นเรา เอ้ย ขอโทษ ขอโทษได้ไหมอ่ะ เขาน่าจะมานะฮะ รอเลย เราไม่โดนไง โอ้ โอ้โห โอ้ เนี่ย มัน มันไม่ใช่โดนง่ายๆนะฮะ ไม่ใช่โดนง่ายๆนะฮะ โอ้โห เขาจุก เขาจุก เขาอะไรก็ยิงยากละ แล้วเขาเก็บธนูผมไปไง เจอละ ปึ๊บ อันนี้เข้าหัวหรือเปล่า เข้าหัวนะฮะ ปึ๊บ ตายชัวร์ เห็นไหม พยายามเล่นในจุดที่ จุดที่มันแบบยาวๆไว้ก่อนอะ ผมว่านะ พยายามเล่นในจุดที่มันแบบเราได้เปรียบนะฮะ อย่าไปแบบ เลือก ไม่ ไม่เลือกจุดอะไรเงี้ย มัน มันก็ มันก็ยากที่จะเกมมันแบบ เอ้ย ทำไมมัน มันกระจุกอะไรอะ ถ้าเรา ถ้าเราเล่นในมุมที่เราได้เปรียบเนี่ย มันก็คือมีชัยไปกว่าครึ่งอะ ช่วยด้วยเพื่อน เอาดิ เอาดิ เนี่ย เนี่ย เล่น เล่น เล่นทางยาวตลอดก็ได้ฮะ คือ คือทาง ทางไหนที่มันสั้นเนี่ย ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องเดินไป โอ้ แล้วมันยิงแรงจังไง เอ็ม โฟร์ แต่งเต็มปะเนี่ย เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้า รอบหน้า เดี๋ยว เอ เค เอ็ม โฟร์ ตามมา คือปืนมันดีฮะ สองปืนนี้ คือทุกเกมมันก็ต้องมีปืนที่แบบว่าให้ player เล่นได้ง่ายๆหน่อยนะ เดี๋ยวคนเขาไม่เล่นกัน มีแต่ของยากๆนะ เฮ้ย ปึ๊บ ไม่โดนได้ยังไงวะ อ่ะ แล้วกูก็ตายไง คือมันจุกเนี่ย คือ คือเขารู้ อันนี้คือเขารู้ละ เขา เขารู้ว่าเราธนู คือเขาก็จะไม่อยู่นิ่ง เขาก็จะไม่ยืนนิ่ง ตายชัวร์ แล้วเราไปดูมุมอื่นเลยฮะ อ่า อันนี้เป็นมุมยาวเนี่ย เรา เรา ผมจะพยายามเล่นแต่แบบมุมยาวนะ เพราะว่าตอนนี้แต้มคือเรานำไง พอแต้มนำแล้วเราก็พยายามที่จะแบบหามุม ไอ้เชี่ยนี่มันรู้เกินอ่ะ อันเนี้ยเนี่ย โอ้ รู้เกินก็คือเขากระโดดเขากระโดดเขาแบบดึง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 นะฮะ ดึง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 คืออะไร นี่อันนี้ตายชัวร์ระยะไกลก็ตายชัวร์นะฮะ บุ้มนะ นี่ก็ตาย นี่ก็ตาย มีอีกไหม ไม่มีแล้ว หรือหรือเราจะอยู่แนวหลังของเพื่อนก็ได้เอ้ยเอ้ย โอ้ นี่ เอ็ม โฟร์ คือถ้าอยากเล่นสบายๆคือแบบ คือ เอ็ม โฟร์ เลยอะไม่ต้องคิดอะไรสเปรย์ตายสเปรย์ตาย อุ๊ย อันนี้ก็ เนี่ยถ้ายิงไม่โดนก็จึ๊บยิงไม่โดนก็สไลด์โหนสไลด์หนี สไลด์หนี เขาตายละ เราก็สไลด์หนีแล้วก็ยึดแน่เราก็ได้แต้ม ปึ๊บโอ้อ่าเนี่ยได้ได้ชัวร์เนี่ยถ้าถ้าระยะไกลเขาวิ่งมาอย่างนี้คือจบนะฮะคือจบแน่นอนแล้วเราง้างสุดด้วยไง เนี่ยอันนี้คือจบ ไม่ตายเหรอ ตายดิ บัดดี้ นี่เขาน่าจะตายเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแล้วรู้มากโอ้โห อือฮือ โอเคถือว่าสวยสวยงามนะครับเพราะว่าเพื่อนเราเล่นดีด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับคือ คือเราต้องหามุมนะครับเราต้องหามุมเล่นมุมเป็นมุมยาวแล้วก็เวลาเขาวิ่งมาเนี่ยก็คอย ดักคือมันต้องเชิงต้องรู้มุมต้องเขาเรียกว่าใช้จังหวะนิดนึงครับเล่นอาวุธดีแต่เล่นแล้วสนุกแน่นอนครับ ผมรับประกันแล้วคลิปต่อไปจะเป็นปืนอะไรเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย